โอ้ รีบเข้าบ้านเลยรีบพ่อกลับมาโดนด่าแน่เลยเนี่ยนั่งเลย เป็นไงล่ะโอ้โหออกไปเนี่ยเป็นไงมีเรื่องเลย
พ่ออยู่บ้านป่ะพี่
ฮะ
พ่ออยู่บ้านหรือเปล่า
ดีไม่ตายมาอยู่ดีมันกลับมาก่อนเนี่ยไม่พอมา
พี่ทาโร่พี่ช่วยดูหน้าฉันหน่อยหน้าฉันเป็นยังไงบ้างพี่
ไอ้ทา
เบาๆดิพี่
ไอ้ทารา
ทำไม อะไรอะ ระวังระเบิด
ใครจะว่างวะมึงไง
ไม่ตั้งใจ เออทำไมหน้าฉันเป็นอะไรมากหรือเปล่า
โอ้ย
เป็นเป็นมากหรือเปล่าพี่
เอาเอางี้ดีกว่าพ่อเห็นนะพ่อตีมึงตายเลยเนี่ย
เป็นเยอะ ก็พี่ทาโร่ไม่รอทาลาเลยไม่ช่วยฉันเลยพอเห็นฉันล้มหน่อยนะโอ้โห
เหมือนสารพีเลยหน้าแหกเลย หน้าแหกสารพีเลยเนี่ยสารพีแช่งไว้กูบอกมึงแล้วอย่าออกไปอย่าออกไป
พี่พูด อย่าให้สารพีรู้
ได้ยังไงล่ะ แม่งเอ้ย โดนเลยอีสารพีแหละมันแช่งมึงบอกให้อยู่บ้านอยู่บ้านมึงก็ไม่ไป
เอาตังค์ไหม
ว่าไง
บ่นจังเลยพี่ มาพูดอะไรมันได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า หน้าแตกแล้วเนี่ยตายตายต้องสารพีรู้นะ สมน้ำหน้าล้อฉันตายแน่เลยเนี่ยแล้วจะทำยังไงดีแล้วถ้าพ่อกลับมาเห็นแผลที่หน้าฉัน โดนทั้งคู่เลยนะพี่
เออเนี่ย
มียาอะไรดีๆบ้างไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้
ฮะ
วานหางจระเข้อย่างเดียวเลย
ที่ปลูกไว้ใช่ไหมไปไปไปรีบไปเอามาเลย
ที่นึกออก
เร็วเดี๋ยวพ่อเห็น ทำไงดีเนี่ย ฟ้าคะนอง
อะไรดารา
ต้องแก้แค้นนี้ได้
นี่แหม อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่โดนอะไรเลย เกิดได้ไง โอ้เพิ่งลงไว้เมื่อวานเนี่ยโตไวเหมือนกันนะเนี่ย พ่อ พ่อ พ่ออย่าเข้าไป
เป็นไรทำไมเข้าไม่ได้
นี่พ่อกลับมา
และเป็นอะไรลูกมีลูกหลนเนาะ
ฮะ
เป็นอะไรเนี่ยหน้าบุคลิกมึงนี่มันเหมือนคนมีความลับอะไรวะ
ไม่มีออกไป
ออกไปทำไม
ออกไป
มึงมาไล่กูเรื่องอะไร
กูบอกให้ออกไปเนี่ย
กูพ่อมึงนะ
กูเจ้าที่ นี่
มึงเป็นใคร
นะพ่อคือตอนตอนเนี้ยพ่ออย่าเพิ่งเข้าไปหา
ทำไมจะเข้าไปไหนไป
ไม่ได้ไม่ได้ทาราไม่สบาย
ทาราไม่สบาย
อืม
กูยิ่งต้องเข้าไปใหญ่เลยทาราเป็นอะไรฮะ
ไอ้ทารามันเป็นโรคระบาด
เป็นโรคระบาด
เออ
แล้วมึงพามันไปหาหมอหมอหรือยัง
พาไปแล้วแต่กลับมาก่อน
มึงขับมาก่อนทำไม
เอาตังค์มันไม่พอ
ทำไมไม่พอ
ไอ้ทาราเป็นโรคระบาด
แล้วมึงตามมาอะไร
ห้าสิบตังค์
ว่าโถ่ไอ้แต่โลกไอ้โง่ มันหมายความว่าไงที่ไหน
เอาไปไม่ไม่
ไอ้โรคระบาดนี่มันเหมือนโรคติดต่อมึงเนี่ยมาติดกู
ออก เดี๋ยวมันไอใส่แกแกเป็นต่อแล้วเนี่ย
กูไม่กลัวหรอกลูกกูไม่รังเกียจ
เออน่าเชื่อเธอนะ
เอ้ยกูอยากจะรู้ว่าลูกกูเป็นยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าดูแลให้นะพ่อนะ
บอกให้หนีไป
ทำไมพี่ทาโร่ไปนานจังเลยเนี่ย
อ๋อ
ทาราลูก มึงดึงอะไรของมึงเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ก็ดึงดึงตูด
และจับเป็นซะด้วยนะ
<laughs> พ่ออยาก
ทาระ ทาระ
พี่ไปจับโรคระบาดพ่อกัน
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกลูก ไอ้หนูจะตบปากแตกเลย
โทษครับพ่อ
ไอ้หนู เป็นไรลูกเหรอไหนพ่อดูสิ
พี่ทาโร่ให้พ่อเข้ามาได้ไงเดี๋ยวก็
พ่อ เออ
อ่
ติด
พ่อกลับไปก่อน
า
เดี๋ยวติดไข้
พ่อดูหน่อยลูกนะเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพ่อ
พ่อเป็นห่วงลูก
ทารากินยาไปแล้วเดี๋ยวก็หาย
นิดเดียว นะพ่อดูหน่อยเป็นไรมากหรือเปล่าเออลูก
พ่อ
ทาระ
ออกไปก่อนพ่อ
นิดนิดเดียว
ไอ้เท้า จะไปไหน
จะ ลืมปิดเกาแต๊ก
เอาไง ไปทำไม
เตาแก๊สนั่นแหละ
มานี่
อะไรแล้ว
ลูกเป็นไร
อะไรก็มันไม่รู้มัน
มึงเล่าเรื่องราวมาดีเลยนะว่าเรื่องราวเป็นยังไง
จัดการเลย
จะไม่เกี่ยวอะไรกับหน้ามันนะ
เล่าเรื่องราวมาว่าเรื่องราวเป็นยังไง
นั่งลงเลย
กูอยากรู้
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เรื่องราวเป็นอย่างนี้
ว่ามา
มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อคำอินผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคำจันทร์เดิมทีแล้วเนี่ยมารักกันอยู่ที่โคราชเลย นะทีนี้เนี่ยต่อมาไม่นานอีคำจันทร์เนี่ยไปทำงานในกรุงเทพไปทำงานหลายปีหลายปีเขาเนี่ยไม่กลับมาหาไอ้คำอินที่โคราชอีกเลยทีนี้ไอ้พรศักดิ์ส่องแสงรู้ข่าวเข้า นะพรศักดิ์ส่องแสงรู้ข่าวเข้า เอาไปแต่งเพลงพอใจหรือยังสาวจันทร์ออกมาดังนี่ไงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วพรศักดิ์ส่องแสงเขาต้องเกี่ยวอะไรด้วย
อ้าวแกไม่รู้เรื่องไงพรศักดิ์ส่องแสงเนี่ยลาวคักๆเลยนะ
ไอ้ทาโร่ กูหมายถึงว่าเรื่องราวที่ทาราหน้าแตกเนี่ยมันเป็นยังไง
อ๋อมาถามมันเองเจ้
ฮะ ทารา ใครลูกใครทำหน้าเธอไงฮะ
ไอ้พรศักดิ์ส่องแสงจ้ะพ่อ
เฮ้ย พรศักดิ์กู
ให้ ให้มันเล่นแต่ลูกหนูเป็นพระเอกเฉยๆก็พอแล้ว
เออ
โหพ่อ
เออ
มีมุ้งมิ้ง
ใครทำหน้าให้แตกบอกพ่อมา
ได้จ้ะพ่อแต่ทาดาจะเล่าให้ฟังแต่พ่อน่ะใจเย็น
เรามาอย่างนี้เลยลูก
ก็วันนี้ทาดากับพี่ทาโร่ แอบแอบหนีพ่อ ออกไปนอกหมู่บ้านนะจ๊ะพ่อ วันนี้เป็นวันเกิดของหญิงศรีอุสาทาดาน่ะอยากจะเห็นอยากจะรู้ว่าองค์หญิงศรีอุสาน่ะสวยจริงๆหรือเปล่า ก็เลย ชวนพี่ทาโร่ไปและบังเอิญ องค์หญิงศรีอุสาเนี่ยไม่ทำให้ทาดาผิดหวังหน้าตาสวยยังไม่พอ จิตใจยังงามอีกด้วย พ่อรู้หรือเปล่าว่าองค์หญิงศรีอุสาน่ะมอบสร้อยเพชรให้กับทาดามาเลยนะพ่อแต่ทาดาคิดดูแล้วน่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาสร้อยไปทำอะไรก็เลยตัดสินใจชวนพี่ทาโร่ เข้าไปในเมืองจะเอาสร้อยน่ะไปคืนให้กับองค์หญิงศรีอุสาเขา
ต้องมีชื่อกูด้วย
และบังเอิญไปทะเลาะกับพี่ชายเขา มันมีชื่อว่าป้าขนอง แต่ ฉันสู้มันไม่ได้อะพ่อ ฉันเลยถูกมันเอาขวานฟันหน้ามา มันบอกว่า บาดแผลที่หน้าฉันมาให้กับพ่อ
นี่ฟ้าขนมมันฟันหน้ามึงมา
เอาแล้วไปตบมันทำไมแพ้มันเจ็บอยู่อ่ะ แกก็ซ้อมดาบให้มันสิ
ไม่น่าเล่าเลย
โอ้ยเฮ้ยทารา ใจจึงรอยหน้า อยู่ที่นี่
ลำโพงตก
กูไม่นิยม มันไม่สมศักดิ์ศรีใบหน้า มึงมามีปมด้อย ไอ้ทารา ใบหน้างามมาถูกขวานจามเป็นรอย
ร้องร้องจนคนปรับต้องเบาเสียง
มึง มึงกล้าต่อยลูกกูทำไม
แกก็ซ้อมดาบให้มันสิ
หน้าลูกเป็นแผล ก็แค่ช้ำ
ฉันสู้มันไม่ได้
แต่ ลูกขอจำใส่ใจ ถ้ามีโอกาสมาเมื่อไร ลูกนี้จะไม่ท้อถอย เหมือนน้ำมันเจ็บมันเจ็บแสนจะเก็บความแค้นไว้คอย
พาเรา พ่อไม่ยอมเด็ดขาด พ่อจะฝึกฝีมือเพลงดาบให้เจ้า
เอาทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบ
วันข้างหน้า จะต้องล้างแค้น
บัดเดี๋ยวนี้ราชบุตรฟ้าขนอง อุปราชฟ้าราชพระองค์ท่านฟ้าสุธานเจ้าฟ้าสิฟามเสด็จมาถึงหมู่บ้านผิวไผ่งามแล้ว
ฟ้าขนอง ลาโล
มามามาถึงที่เลย
ฟ้าขนองมามาที่นี่
ไป
มาถึงที่เลยอ่ะ
ฟ้าขนอง
ใช่เหรอพ่อ
เฮ้ย
มันเป็นลูก
นะ
ของคนที่ชื่อว่าฟ้าสถาน
เอาละครับนำหน้ามาแล้ว